สวัสดีท่านผู้ชมที่น่าฮักทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำส้าจิ้นควายแบบเหนือ จริงๆ แล้วเมนูนี้มันจะต้องทำในวันปี๋ใหม่เมือง หรือว่าวันสงกรานต์นะครับ มันจะเข้ากั๋นดีขนาด แต่ถ้าเป๋นคนมักหรือว่าชอบทาน บ่ต้องจ๋ำกัดวันเวลา กิ๋นวันไหนก็ตึงลำเหมือนกั๋นทุกวัน ถ้าจะทำเมนูนี้จะต้องมีน้ำล้างคอตวยนะครับ มันตึงเปิง มันตึงเข้ากั๋นดีขนาด มา เฮามาเริ่มทำกั๋นเลยนะครับ เอาน้ำเพียมาต้มหื้อสุกกั๋นก่อน พอสุกแล้วก็เอาไปพักหื้อจ๋นมันเย็น ระหว่างตี้รอหื้อมันเย็น เฮาก็จะมาซอยจิ๊น หรือว่าหั่นเนื้อ ก๋านทำส้าจิ้นของคนเหนือนี่เฮาจะบ่สับ หรือว่าบ่ฟัดนะครับ เฮาจะหั่นเป๋นตี๋นน้อยๆ หรือว่าตี๋นแค่พอดีพอดีคำ ถ้าเฮาซอยหรือว่าหั่นหื้อมันเป๋นตี๋นบางๆ แหมซ้ำฮ้าย มันตึงเหมาะขนาด จิ๊นตี้ได้มาวันนี้ก็ไปซื้อมา 200 บาทนะครับ พร้อมกับเครื่องใน ได้เครื่องในมาอย่างนัก จิ๊นก็งามๆ นะครับ แดงปะลึง เครื่องในก็จะมีตับ ย่อหรือว่าสะใบายนางนะครับ เสียดายวันนี้บ่ได้คันนา ถ้าได้มาตวยนี่นะ อย่างคือ ว่าไปว่ามาต๋อนนี้ซอยจิ๊นปอแล้วแล้วนะครับ ปอบ่ได้เป๊กสักหน่อย ถ้าได้ใส่แหมสักเป๊กนี่ถ้าจะลื่นขนาด มาดูผักตี้เฮาจะใส่กั๋นนะครับ ก็จะมีผักไผ่หอมด่วน หรือว่าผักแพว ต้นหอมผักป้อม หรือว่าต้นหอมผักชี และก็ผักจี หรือว่าผักชีฝรั่ง บางตี้ก็จะฮ้องว่าผักชีใบเลื่อย และตี้ขาดบ่ได้ของก๋านทำส้าจิ้นควายของคนเหนือก็คือจะไคร้ หรือว่าตะไคร้ และก็หอมแดง เฮาก็จะเอามาซอยหรือว่าหั่นบางๆ เวลากิ๋นกับส้าจิ้นนี่นะ มันตึงเข้ากั๋นดีขนาด และก็เพิ่มความเด็ดเผ็ดจัดจ้านด้วยพริกแต้ หรือว่าพริกขี้หนู พอหั่นเสร็จเฮาก็จะมาปรุงรส ใส่พริกลาบในน้ำเพียตี้เฮาต้มไว้ เฮาจะใส่ลงไปประมาณสัก 3 จ๊อนนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงคั่วแห้งกาถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย ต๋ามด้วยเกลือ และก็โกนหื้อมันเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋น เข้ากั๋นแล้วก็ชิมผ่อว่ารสชาติจะเป๋นอย่างใด ใผมักอย่างใด ขาดอะหยังก็เติม ได้รสชาติตี้ต้องก๋านแล้วก็เอาจิ๊น แล้วก็เครื่องในตี้เฮาซอยไว้ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น วันนี้ก็เสียดายนะครับ ได้เลือดมา เลือดมันบ่ค่อยงามนะครับ ก็เลยบ่ใส่ โกนเข้ากั๋นแล้วก็มาชิมผ่อนะครับ ว่ามันขาดอะหยัง ชิมแล้วก็ขาดความเผ็ด เฮาก็จะเอาพริกใส่ลงไปแหมหน้อย แล้วก็เพิ่มเติมความขมด้วยดีนะครับ ดีนี่ก็ใส่หมดขวดนะ มันจะได้ขมๆ แล้วก็ใส่น้ำป๋าลงไปแหมหน้อย แล้วก็เอาผักตี้เฮาหั่นไว้นะครับ ใส่ลงไป และสุดท้ายเฮาจะเอาพริกแต้ หรือว่าพริกขี้หนูสวนตี้เฮาซอยไว้ใส่ แล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋นแถมกำนะครับ กลิ่นนี่บ่ต้องถามเน่อ ป๊าดต้า มันตึงอย่างหอม โกนเข้ากั๋นแล้วก็มาจิ้มแถมกำนะครับ ว่ามันได้ความเผ็ด ได้ความขม ได้ความเค็มหรือยัง พอได้รสชาติตี้ต้องก๋านแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่จานนะครับ ใผจะตักใส่อย่างใดก็ได้ ก็แล้วแต่ ใผตี้กึ๊ดว่ามันยังบ่เผ็ดเตื้อ เฮาก็จะเอาลูกโดดเข้าโรยหน้าแหมกำ ก๋านกิ๋นลาบกิ๋นส้านี่นะครับ มันจะต้องกิ๋นเผ็ดๆ ขมๆ มันถึงจะสะใจ๋ ถ้ามันบ่เผ็ด มันบ่ขมนี่นะ มันตึงบ่ลำ ว่าแต่ว่าดีคลิปนี้ยังบ่ได้เป๊กสักกำเลยนะครับ วันนี้ก็ยังมาเป๋นคนดีก็บ่ฮู้ มาครับ มากิ๋นข้าวตวยกั๋น ส้าจิ้นควายเมาะๆ ผักกับมันจะต้องนักๆ นะครับ วันนี้ก็เสียดายลืมบ่ลีดไม้ไว้ตี้บ้าน <laughs> เก็บแจ้แข็งไว้ในตู้จัดเดีย ลืมเอามาเหีย ใผตี้มักกิ๋นลาบกิ๋นลู่กิ๋นส้า คอมเมนต์มาบอกกั๋นหน่อย สำหรับใผตี้อยากกิ๋นส้าแบบอี้ ก็เข้าไปทำต๋ามในคลิปได้เลย และจะไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจกั๋นตวยเน่อ ไว้เจอกั๋นคลิปหน้านะครับ